สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับ SawEsanBanthung ค่ะ มื้อนี้มาพร้อมกับเมนูแซ่บๆ ค่ะ นึ่งปลานิลทรงเครื่อง วัตถุดิบของเฮาค่ะ พริกสด ข่า หอม ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียม เดี๋ยวเฮาสิเอามาปั่นรวมกันเลยค่ะ เฮาใส่เครื่องปั่นมันจั่งสะดวกแล้วก็รวดเร็ว บ่ถึงนาทีค่ะ ปั่นแป๊บเดียว นี่ค่ะ เฮาก็ได้เครื่องเทศของเฮาแล้วนะคะ เดี๋ยวบัดทีนี้จะเอาไปคลุกกับปลา แล้วก็เติมเครื่องปรุงให้มันได้รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ หอม นี่ก็หอมมาค่ะ
ล้างปลาเตรียมปลาไว้เรียบร้อยนะคะ บัดทีนี้เฮาสิเอาเครื่องเทศที่เฮาปั่นไว้นี่ลง แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา ส่ำนี้ค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เวลาที่เฮานึ่งมันสุกนะคะ หอมๆ เด้นี่ หอมเครื่องเทศ เหยาะน้ำปลาลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่ง บัดปลาสุกแล้วพุ้นน่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จั่งหั่นหอมนะคะ โรยหน้า รับรองเลยค่ะ อร่อยชัวร์ ตั้งซึ้งนึ่งเลยค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ ค่ะ นึ่งปลานิลทรงเครื่อง แล้วก็ตำแจ่วพริกดิบเด้อค่ะ เข้ากันหลาย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลวกผักกินกับ สุดฟิน สุดแซ่บก็อยู่นี่ละจ้า ประมาณจัก 20 นาทีค่ะ นึ่งไว้แบบนี้ เดี๋ยวพอเวลาที่ปลาเฮาสุกแล้วอะค่ะ เฮาค่อยเอาต้นหอม หั่นต้นหอมค่ะ มาโรยหน้า เดี๋ยวรอมาแซ่บๆ นำกันจ้า นึ่งปลาเฮาก็สุกแล้วนะคะ โรยต้นหอมลงไป เดี๋ยวพอให้หอมเฮายุบปุ๊บ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นึ่งปลานิลทรงเครื่องของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแซ่บนำกันกับ SawEsanBanthung มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ กับเมนูแซ่บๆ นึ่งปลานิลทรงเครื่องค่ะ